ถ้า เรียน ตอนเรียนหลังเรียนมาเรามา น่าจะรู้สึกว่า ก็คือชอบน่าจะชอบมันโค้ชชอบ
มันมัน
cheer up อะไรเงี้ย
มัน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 
แต่เขาบอกว่าโค้ชเขาชมว่าเป็นคนตั้งใจ
เขา ทำงานทำอะไรตั้งใจ
เขาทำอะไรก็ตั้งใจมาเองเนาะ
เขาเป็นคนตั้งใจเด็กบางคนพอตีไม่ได้ปุ๊บเขาก็จะแบบว่าหงุดหงิดแล้วแบบไม่อยากตีมันได้นะกีฬาเนี่ย
ตัวใหญ่ด้วย
มันมีเด็ก10 ขวบอย่างที่บอกนะที่เขาไปแข่งนะ ไม่ให้7 ขวบตัวเท่ากันเลย
เดี๋ยวพอเขา10 ขวบถ้าไปแข่งนะคนก็จะไม่เชื่ออีก
ไม่หรอกแม่เด็กสมัยนี้มันโตตัวใหญ่เยอะ
ดูห้องเขาแล้วเขาตัวใหญ่กว่าเพื่อนไม่ใช่เหรอ
ในห้องฝรั่งคือว่าป้าย ไม่ไปได้ไม่เอา เออลองซ้อมหน่อยนะ
ไม่กินตลอดกินแล้วออกมา
โอ้แม่ว่าที่จริงเอาม่อนฝ้ายลงมาก็ได้ ขอคุณยายถ่ายรูปด้วยนะคะ คุณยายเห็นคนเก่ง ไปยืนดูเก่งมากเลย ชื่ออะไรครับลูก อะไรนะครับ รถเหรอครับ เก่งค่ะลูก6 ขวบ
6 ขวบครับป.1
ป.1อ๋อ เก่งพี่ขี้หนูเลยแหละ เก่งมากเลย เขาไปไหนกันคะ
แต่ว่าไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยอีกแล้ว
คุณย่าไปเห็นโมเอตีแล้ว โต้แล้ว
เริ่มเสิร์ฟเริ่มเสิร์ฟเริ่มเสิร์ฟได้แล้ว
สนุกไหม
เริ่มเสิร์ฟได้ ป้าสลับได้สลับ
แต่เขาก็ไม่ให้ตีนานเนาะ
ไม่กินตรงนี้เนี่ยเพราะนั้นเดี๋ยวมันหยด
ตีแป๊บหนึ่งแล้วก็พัก
เขาปล่อยเขาปล่อยเขา
ป้าไอ้เชื่อ
ไม่เอาไม่
เอาออกไม่ได้ลูกเดี๋ยวมันหยด
มันหยด
เดี๋ยวมันหยดรถ
เดี๋ยวขอไล่พัดกัน
โอ้แสดงว่าคนเมื่อกี้เป็นเจ้าของเหรอ
ไม่ใช่ครับเขาเป็นโค้ช
อ๋อเป็นโค้ด
มันเอาไว้ติดไงลูกเพราะว่าเวลา
พาเขาตื่นตี 2เหรอคะ
เออมือจะเป็นป่วยหรือเปล่าวะเนี่ย
เหรอคะมอน
ปัดแอร์ออกไปสิ
ไม่ปัดแอร์ไปอ๋อตอนนั้นเขาปิดเขาปัด
ปัดตั้งนานแล้ว ปัดตั้งแต่2-3 เดือนที่แล้ว
มองตามขวดน้ำ
แล้วโค้ชโยเขามาสอนเราไหมหรือเขาปล่อยโค้ช
สอนตอนแรกแต่ว่า
ถือไหมล่ะมาให้ถือแล้ว
อยู่ดีๆผมก็โดนเปลี่ยนครู ไอ้เดี๋ยวเป็นโค้ช
โค้ชเขาสอนหลายหลายกลุ่มอยู่
อะไรก็แปลกไปหมดแล้วหมอ
มีกลุ่มแบบว่า
เหมือนจะมี3-4 คน
ขัดอย่างเดียวเหรอหรือว่า ข้างบนนะ
เอาเข็มขัดไปอุ้มด้วยสิ
ก็กระเป๋า
คอยส่งลาแก้ว
เราเนี่ย
แก้วลาแก้วอะ
โอเคถูกนะ
ขอแก้วลาแก้ว
ได้เลย อ๋อไม่ผมปลูกว่าน้ำเราแบบ
ครูปูจำมือหลานไว้หน่อย
มาล่างใต้ นั่นนะปัดนะครับ
ไม่เดี๋ยวผมขอไปเอามือถือก่อนได้ไหม
แล้วรีบเข็นเข้าไปเขาไม่อยากร้อน
ร้อนใช่ไหมครับตั้งนี้ตั้งนี้ มา
ไปไปไป รีบเข็นเลย
ไปกับมาม่าเนาะไป
ความไป
อ๋อโอไม่ล็อกรถเหรอ
บอกเลยถ่ายคลิปเยอะเกิน
ทำไมนะ
เออ
มาแล้วตัวเล็กมาแล้ว
เจ๊ งงงงงงง
งงแต่เห็นทุกคนไม่เป็นไร ใช่ไหมคะ อยู่ในลิฟต์ค่ะ อยู่ในลิฟต์ค่ะ
ไม่ต้องงง
ไม่ต้องงงอยู่ในลิฟต์
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวถึงละถึงละถึงละ ถึงละจ้าถึงละจ้า ไปก่อนเลยเชิญเชิญเชิญ
ขา
ไปก่อนป๊าป๊าเป็นคนสุดท้าย
มาแล้วตัวเล็กมาแล้ว
เจ๊ งงงงงงง
งงแต่เห็นทุกคนไม่เป็นไร ใช่ไหมคะ อยู่ในลิฟต์ค่ะ อยู่ในลิฟต์ค่ะ
ไม่ต้องงง
ไม่ต้องงงอยู่ในลิฟต์
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวถึงละถึงละถึงละ ถึงละจ้าถึงละจ้า ไปก่อนเลยเชิญเชิญเชิญ
ขา
ไปก่อนป๊าป๊าเป็นคนสุดท้าย
แม่
ทำบัตรไปใช่ไหม
เออตื่นเต้นลูกตื่นเต้น
ตามเดินไปรอพี่เขาหน้า
หลบคนหน่อย มาซื้ออะไรคะ มาซื้ออะไรคะ ฮะ ว่านมาซื้ออะไรคะ ฮะ มาซื้ออะไรที่ห้าง มาซื้ออะไรคะ
ใจเย็นสีเหลือง
ทำบัตรไปใช่ไหม
เออตื่นเต้นลูกตื่นเต้น
ตามเดินไปรอพี่เขาหน้า
หลบคนหน่อย มาซื้ออะไรคะ มาซื้ออะไรคะ ฮะ ว่านมาซื้ออะไรคะ ฮะ มาซื้ออะไรที่ห้าง มาซื้ออะไรคะ
ใจเย็นสีเหลือง